ใครที่ชอบขับระยะใกล้นะครับ การจองรอบเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าการจองรอบนั้นเราจะอยู่ในโซนที่กำหนดไว้นะครับ วิธีการจองรอบก็คือ เราเข้าไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วเลือกที่ตารางรายการ จากนั้นเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราอยากขับโซนไหน ลองดูครับ สมมตินะครับ ถ้าเราจะไปที่โซนหนึ่งเราก็เลือกช่วงเวลา แล้วก็กดที่โซนหนึ่งได้เลยครับ มันจะขึ้นมาที่หน้านี้นะ เราสามารถดูก่อนได้นะครับว่าโซนที่หนึ่งเนี่ยมีอาณาเขตกว้างเท่าไหร่ครับ เนี่ยเราก็กด ซูมเข้าไปได้เลยครับนี่ ถ้าเราต้องการวิ่งโซนนี้เรากดจองรอบไปได้เลยครับ จะเป็นการจองรอบแบบฟุตและหมาดนะครับ แต่ก็จะมีข้อกำหนดดังนี้นะครับ ห้ามปัดงานเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และยกเลิกงานเกิน แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องออนไลน์อยู่ในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลานะครับ สมมุติว่าเวลา สอง ชั่วโมง เราต้องอยู่ในนั้น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราทำผิดกฎข้อใดข้อหนึ่งครั้งแรกยังไม่เป็นไรครับ ถ้าเราทำผิด สอง ครั้งภายในวันนั้น ระบบจะยกเลิกงานที่เราจองไว้ทั้งหมดเลยครับ และเราก็จะไม่มีสิทธิ์ในการจองรอบอีก สอง วันเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากยกเลิกการจองรอบนะครับ ให้ยกเลิกก่อน สอง ชั่วโมงก่อนเวลาเริ่มนะครับสำหรับใครที่ชอบทำงานเป็นระบบนะครับ การจองรอบนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับผม เพราะจะกำหนดเวลาเราสถานที่เราทำให้เราได้เวลาทำงานที่ชัดเจนไปเลยครับ แต่การจองรอบนี้มีโอกาสเต็มด้วยนะครับ รีบจองก่อนนะครับ